เฮ้ยเอา
อ๋อ
ยัง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ยายายา ยายายา ยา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  ว้าว ใครเอ่ย
แต่พอไหนกูเนี่ย
ใครเอ่ย ยายายา มามามา
มาเลย มาเลย มาเลย
จริงจริงจริง จริงจริงจริง
ขอนี่เหรอขอนี่เหรอ ขอนี่ขอนี่ขอจิปูนี่ ขอนี่อ่ะ
อันนี้ เอาลีมาหน่อย
นะ ขอยา
ฮัลโหลฮัลโหลไหนไหนโลโลไหนลูก ฮะ เอาเร็วเร็วลูกเร็ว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 เอาเร็ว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 
ลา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 
ลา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 มารวมร้องเพลงกอไก่
เนี่ยนี่เข้ามาอย่าง
รอดูสัตว์เชื้อโรคร้าย บอใบไม้ช่วยให้ความร่มเย็น ปลาปลาอยู่ในน้ำสวยงามเด่น
เนี่ย
พอพึ่งช่วยให้น้ำหวาน ฟอฟ้าครอบปิดอาหารไว้ พอผ่านใส่ธูปเทียนดอกไม้
กล้วยบวชชี
ฟอฟันเคี้ยวอาหารให้กลืนง่ายพอสะเพาขนส่งสินค้า
กล้วยไข่
มอมาวิ่งเร็วทันใจ ยอยักษ์เขี้ยวยาวตัวโต รอเรือจะพาลอยข้ามน้ำได้ลอลิงชอบปีนป่ายต้นไม้ วอแหวนให้เธอสวมไว้ สอสลาพักกายหายร้อน สอฤาษีจำศีลและเป็นครู
ตบมือกันตบมือแปะๆกัน ดาดิดา
สอน สอเสือ
ดาดา
นั้นสัตว์ดุร้าย
ดาดิดาดาดา
หอหีบใส่เสื้อผ้าเก็บไว้
ดาดิดาชอบโดเรมอนเหรอ
รอจุฬาว่าวไทยล่องลอย ออ่างเลี้ยงไว้ปูปลาหอย
วีเห็นวี วี
หอนกฮู
วี เอาวีให้ปูวีให้ปู
กันตาโตตา
เอาวีให้ปูเออ
ลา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 
มา
ลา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 
มา ไป
ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่
มาให้ปูแล้ว มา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 
มามาให้ปูแล้ว เอามาให้ปูแล้วโดเรมอน
ขอ
ขอว่ะปูขอว่ะ
ขอ ปูขอแล้วแล้ว ขอเตอ ปูขอแล้ว
เจอแล้วเหรอ ปูกังวลโมแล้ว
ขอ ขอ
เออเออ
ขอ
ใครเดินแหละ ใครเดินแหละ
ขอขอหน่อย เหี่ยวไผ่นี่ฮะ เหี่ยวนานานี่ ไหน ไผ่เหี่ยวยกมือขึ้นไผ่เหี่ยวยกมือขึ้นเก่งตบมือคนเก่งหน่อยค่ะ ตบมือคนเก่งหน่อย เก่งจริงๆ โอ้มีหลักฐานเรียบร้อย ว้าว
宿題当番真剣にお使い、あんなことこんなこと大変だけど、みんなみんなみんな助けてくれる。便利な道具で助けてくれる。おもちゃの兵隊だ。
ดู พอหน้าจึงมึกเนี่ยพอเนี่ยพอปูเนี่ย
とっても大好きドラえもん。
เอ๊ะตบมือแปะแปะหน่อย ตบมือแปะแปะ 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 น่ะ แปะแปะกัน แปะแปะกำลังตื่น เอ๊หาป้าเหรอ หาป้าอิงเหรอ หาป้าอิงแล้วเนี่ย
みんなみんなみんな聞かせてくれる。未来の機械で叶えてくれる。世界旅行に行きたいな。
หัวเราะสิ
どこでもドア。
หัวดีกว่า
とっても大好きドラえもん。
ดีกว่า
とっても大好きドラえもん。
หาไปอีกไง หาไปอีกแล้ว หล่อมันหล่อ หาไปอีกแล้ว เฮ้ย
โนโน
มองตกนะลูก นั่นน่ะนั่นน่ะถ่ายรูปปูแล้ว มาแล้วมาแล้วถ่ายรูปปูแล้ว
ถ่ายรูปกับปูแล้ว หาปูแล้ว เริ่มกดกลางแล้วนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
みんなみんなみんな叶えてくれる。不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
とっても大好きドラえもん。宿題当番試験
にお使い、あんなことこんなこと大変だけど、みんなみんなみんな助けてくれる。便利な道具で助けてくれる。おもちゃの兵隊だ。
それ、突撃。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。